สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับลุงดิษฐ์ครับผมเห็นตำรวจปฏิญาณตน ที่หน้าสถานีตำรวจ รู้สึก แบบคิดหลายมุมนะคือผมเชื่อว่า ตำรวจที่ปฏิบัติดีเนี่ยนะเขาจะโอเคกับ คำปฏิญาณตนนี้นะฮะแต่ตำรวจที่ ไม่ปฏิบัติดีหรือว่าตำรวจชั่วเนี่ยที่ปะปนอยู่เนี่ย มันก็รู้ว่าไอ้การปฏิญาณตนเนี่ย มันไม่ได้สามารถทำได้จริงนะฮะการปฏิญาณตนมันเป็นการแสดงความมั่นสัญญา แสดงจุดยืนว่าจะปฏิบัติตนอย่างนั้นแต่คำปฏิญาณตน ไม่ได้หมายความว่า ตำรวจจะทำตามที่ปฏิญาณตน แต่ตำรวจที่มีจิตใจมุ่งมั่นอยากทำความดี เคารพในอาชีพตัวเอง รักในเกียรติของตัวเอง ผมว่าเขาปฏิญาณตนไปแล้วก็อาจจะเกิดความปลื้มอกปลื้มใจ แต่ในนั้นผมไม่เชื่อว่ามีตำรวจดี 100% อาจจะมีตำรวจชั่วปะปนอยู่เมื่อมีตำรวจชั่วปะปนอยู่ คำปฏิญาณตนนั้นก็ มันก็แค่เป็น เหมือนอะไรที่เขาพูดว่า ต้องพยายามสร้างจิตสำนึก ผมเห็นทุกหน่วยงานของรัฐนะ เวลาไปอบรมชาวบ้านเวลาไปอะไรเงี้ยไปดูงานและจัดกันเนี่ย เราจะแก้ปัญหาในชุมชนเกี่ยวกับเรื่องขยะได้อย่างไร ทุกคนจะเขียนไปหมดเลยต้องสร้างจิตสำนึก จำเป็นข้อแรกๆเลยต้องสร้างจิตสำนึก เราจะทำอย่างไรให้ชุมชนเราปลอดยาเสพติด ก็ต้องช่วยกันป้องกันเป็นหูเป็นตาและต้องสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนเรา ไม่มาติดยาเสพติด กูก็เห็นเขียนแบบเนี้ย แต่ทุกวันนี้แม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้หนึ่งคำปฏิญาณตน สอง อะไรล่ะ คำว่าจิตสำนึก จิตสำนึกไม่ได้เกิดได้จากคนอื่นบอกนะครับ จิตสำนึกเกิดได้จากการรู้จักผิดชอบชั่วดีของตัวเอง นะครับคำปฏิญาณตนก็เช่นกันครับ มันเป็นคำพูดที่เขาเขียนมาให้พูด แต่การปฏิบัติจริงอ่ะมันได้อย่างนั้นไหม ถ้ามันได้อย่างนั้นจริงๆนะผมบอกเลยนะมันจะไม่มีใครไปกล่าวหาเลย ว่าตำรวจเนี่ยรับสวย จะไม่มีใครพูดอย่างนั้น เพราะนั้นตำรวจจะต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมประชาชนเขารู้สึกกับพวกองค์กรของคุณขนาดนั้น ทำไมตำรวจเขาประชาชนจึงรู้สึกว่าองค์กรนี้มันเป็นอย่างที่บิ๊กโจ๊กพูดจริงๆ และทำไม คนส่วนใหญ่จึงเชื่อบิ๊กโจ๊ก ทำไมคนส่วนใหญ่จึงไม่เชื่อ อดีตผบ.ตำรวจแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อ คำพูดของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบัน แล้วยิ่งการแสดง เวลาไปพูดในกรรมาธิการเนี่ย ก็ถ้าเป็นตำรวจที่พอจะมี ความรู้สึกที่ยอมรับได้แล้วก็จะปรับปรุงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าขอบคุณบิ๊กโจ๊กมาก ขอบคุณคุณโรมมากขอบคุณทุกฝ่ายมากที่มาช่วยกันตรวจสอบองค์กรของผม แต่นี่ มาบอกว่าบิ๊กโจ๊กทำลายองค์กรตำรวจ คุณรู้ไหมครับ การที่เขาเอามาแฉ การที่เขาเอามาบอกถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีการที่เขามาเล่าถึงความเลวของตำรวจให้ฟังเนี่ย คุณควรจะขอบคุณเขานะครับ ไม่ใช่ ไปจะแจ้งความจับเขาไม่ใช่ไปมาพูดบัฟเขาว่าเขาให้การให้ พูดให้ร้ายกับองค์กรตำรวจ แต่คุณจะถามตัวเอง ว่าองค์กรตำรวจนะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม คุณควรยอมรับนะครับไม่ต่างกับสวตัวจริงครับ138คนถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วจิตสำนึกควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน ในเมื่อกฎหมายไม่บังคับแต่จิตสำนึกมันควรรู้ตัวว่าควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเราจะแต่งตั้งองค์กรอิสระนู่นนี่นั่นมากมายไปไม่ได้เพราะเราถูกตั้งข้อกล่าวหาประชาชนเคลือบแคลงสงสัย และควรจะรู้สึกดีใจที่ว่ามีการตรวจสอบ และสนับสนุนการตรวจสอบนั้นแต่ไม่ครับองค์กรตำรวจก็เช่นกันครับ ตัวใหญ่ๆออกมาปกป้องอย่างงู้นอย่างนี้ปกป้องเกียรติ ผมถามคำว่า เกียรติของตำรวจเนี่ย ตำรวจดีผมเคารพ แต่เกียรติของตำรวจชั่วเนี่ย มันไม่มีเกียรติ แต่ปัญหาคือประชาชนมันแยกแยะไม่ออกว่าคนไหนคือตำรวจดีคนไหนคือตำรวจชั่วปัญหามันเป็นอย่างนั้นมันแยกแยะไม่ออก เพราะนั้นพอเรามาเริ่มแยกแยะออกเพราะนั้นหนึ่งมันมีโซเชียล สองมันมีหลักฐานสามมันมีคนกล้ามาแฉ ใช่ไหม อย่างอดีตผบ.ตำรวจเนี่ย เกี่ยวพันกับเว็บพนันเนี่ย และตำรวจอื่นๆอีก200กว่านายเนี่ย คุณควรที่จะออกมาขอบคุณบิ๊กโจ๊กดิ แต่คุณนี่มาบัฟบิ๊กโจ๊ก มาพูดว่าบิ๊กโจ๊กเผาบ้าน มาพูดว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย ทำลายองค์กรตำรวจคุณต้องขอบคุณเขาครับ นี่ข้อเท็จจริงคุณต้องขอบคุณเขาและคุณก็ต้องปฏิรูปองค์กรตำรวจให้มันได้ เป็นที่พึ่งของประชาชน เพราะฉะนั้นตำรวจดีมีจริงๆผมไม่เถียง ตำรวจชั่วมีจริงๆผมไม่เถียงแต่ปัญหามันแยกไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่บนหน้าผาก เครื่องแบบมันเหมือนกันหมด ทำไงกันนี้ วิธีที่จะดูได้ก็คือพอมีคนก็เอาข้อมูลหลักฐานมาคุณต้องรีบตรวจสอบและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน วันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะนั้นอย่ามาบอกว่าต้องรักษาเกียรติตำรวจนะอย่ามาบอกนะประชาชนส่วนใหญ่ผมเชื่อเลยว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทย เขาเชื่อบิ๊กโจ๊กผมพูดหลายคนแล้วว่าเขาเชื่อบิ๊กโจ๊กเขาเชื่ออัจฉริยะ ผมพูดแค่นี้แหละ ไม่อยากพูดมาก มัน6 นาทีกว่าแหละ